สวัสดีค่ะ ดิฉันอดีตผู้ว่าการภาคออนอนงศิริพรมนัสจากสโมสรโรตารี่พลูตาหลวง ปีนี้ทำหน้าที่ประธานเทรนเนอร์ภาค 3340 วันนี้จะมาแนะนำวิธีสร้างบัญชีใน My Rotary และการตั้งเป้าหมายเพื่อให้สอดคล้องกับ Presidential Citation และเป้าหมายของภาค เพราะฉะนั้น 30 นาทีจากนี้ไปอย่ากระพริบตานะคะ ก่อนที่เราจะลงรายละเอียดในการสร้างบัญชีใน My Rotary นั้น 30 นาทีจากนี้ไปท่านจะเรียนรู้อะไรบ้าง เริ่มต้นที่ My Rotary เราจะสร้างบ้านหลังใหญ่กันค่ะ บ้านหลังนี้ เราจะสร้างกันหลายๆคน ทุกคนจะ มี บัญชี เป็นของตัวเองนะคะ คนในสโมสร เรียนรู้แล้วเอาไปทำเลยค่ะ และใครบ้างที่สามารถเข้าไปแก้ไขปรับปรุงดูข้อมูลต่างๆของสโมสรได้ อันนี้ท่านก็จะทราบนะคะ บ้านนี้มีห้องพิเศษคือห้อง Rotary Club Central ห้องนี้ยังซอยแบ่งย่อยไปอีกหลายห้อง แต่วันนี้เราจะพูดกันเรื่องของการตั้งเป้าหมาย เพื่อให้สอดคล้องกับ Presidential Citation และเป้าหมายของภาค สิ่งที่ คณะกรรมการสโมสร ประธานฝ่ายต่างๆ จะต้องทราบและก็เข้าไปติดตามได้นั่นก็คือเรื่องของการรายงานความก้าวหน้า 1 ปีบริหารท่านทำอะไรไปบ้าง สิ่งสำคัญที่ จะสร้างบ้านหลังใหญ่ My Rotary ท่านมีอีเมลหรือยัง การที่จะเข้าไปสร้างบัญชีใน My Rotary อย่างที่เรียนแล้วว่าท่านจะต้องมีอีเมลเป็นของตัวเองนะคะเอาอีเมลของคนอื่นได้ไหม ไม่ได้ อีเมลของสโมสรเรามีอยู่แล้ว ไม่ได้ ท่านต้องมีอีเมลเป็นของตัวเอง แล้วอีเมลของท่านเมื่อเข้าไปใน My Rotary แล้ว ทาง RI จะบันทึกเป็น Database นะคะ ท่านเข้าไปทำอะไรก็ได้ ขอให้ท่านไปสร้างบัญชีใน My Rotary ให้ได้ซะก่อน แต่อย่างที่เรียนให้ทราบ เราจะต้องมีอีเมลเป็นของตัวเองค่ะ เข้ายังไง ไปเลยค่ะ สกุลที่แนะนำแล้วให้เยอะให้ฟรีด้วยคือ www.gmail.com นะคะ แล้วก็ ไปคลิกที่สร้างบัญชี พอคลิกคำว่าสร้างบัญชีปุ๊บ หน้านี้จะปรากฏเลยนะคะ ก็จะเห็นเลยว่าเขาต้องการให้เราใส่อะไรใส่ไปเลยค่ะ ชื่อนามสกุลนะชื่อผู้ใช้ ตรงนี้นะคะ ชื่อผู้ใช้ก็คือชื่ออีเมลที่ท่านจะเอาไปใช้ตลอดไปนะคะ แต่อย่าลืมว่าการตั้งชื่อนั้นจะต้องให้สอดคล้องกับชื่อจริงของท่านด้วย ถ้าท่านชื่อออนอนง ก็ควรจะมีคำว่าออนอนง เพื่อที่จะให้ผู้รับภายหลังรู้ว่าใครเป็นใครนะคะนะอันนี้อย่าตามใจลูกนะคะ เพราะลูกชอบใช้อีเมลที่มี ซุ้มเสียงฟังแล้วมันมาจากไหนเนี่ยนะ จะเกิดปัญหากับผู้รับนะคะ สิ่งที่ จะต้องใส่ไปด้วยคิดไว้ก่อนเลยค่ะว่ารหัสผ่านหรือ password ที่เราเรียกกันเนี่ยนะคะมันจะต้องเป็น password ที่เราใช้ประจำเมื่อไหร่ที่จะเปิดก็ต้องกรอก password เข้าไปให้ยืนยัน2ครั้งเราต้องการดูเปิดลูกตาตัวนี้นะคลิกลูกตาตัวนี้เลยค่ะมันจะขึ้นเลยว่าท่านใส่รหัส ตัวเลขไปกี่ตัวตัวอักขระอักษรไปกี่ตัวนะคะซึ่งคำแนะนำของเขาก็คือ8ตัวนะใส่ไปเสร็จเรียบร้อยยืนยันไปแล้วอย่าลืมคลิกที่นี่เพื่อ ทำหน้าที่ทำหน้าต่อไป อีเมลเดี๋ยวนี้เขาทันสมัยนะคะเขาให้เราเปลี่ยนภาษาได้ด้วยเพื่อให้เราอ่านและเข้าใจได้ง่าย อันนี้ พูดไปแล้วนะคะอย่างที่บอกว่าให้กรอกอะไรไปตามกล่องหรือ box ที่เขาให้มาเสร็จแล้วพอเรากดถัดไปตะกี้นะคะก็เป็นอันว่าเดี๋ยวเราจะได้หน้าใหม่ค่ะ พอกดไปแล้วนะคะเราเห็นเลยว่า ชื่อ ผู้ใช้หรือชื่ออีเมลที่เราตั้งไว้นั้นมันจะแสดงในหน้านี้ละค่ะแต่ว่ายังใช้ไม่ได้นะคะเขาต้องการให้เราเพิ่มเติมข้อมูลส่วนตัว ตรงนี้เลยเขาสั่งให้ทำอะไรทำไปแต่ว่าหมายเลขโทรศัพท์เนี่ยไม่ใส่ก็ได้นะคะ ที่อยู่อีเมลสำรองนะก็ถ้าเคยลงทะเบียนไว้แล้วนะ ขออีเมลตั้งแต่ นานมาแล้วแล้วไม่ได้ใช้นะคะอันนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ สิ่งที่จะต้องใส่ให้ชัดเจนก็คือผู้ที่ใช้เนี่ยอายุเท่าไหร่นะเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่วันเดือนปีเกิดอะไรยังไง สิ่งที่จะต้องบังคับให้ใส่ก็คือเพศนะแต่ถ้าท่านยังเป็นปัญหาว่าท่านยังเลือกเพศไม่ถูกนี่อันนี้เป็นเรื่องของท่านนะคะไม่ใช่เรื่องของอีเมลเขานะคะก็ต้องใส่ด้วยนะ เพราะฉะนั้น2ข้อแรกเนี่ยนะคะ เรื่องของหมายเลขโทรศัพท์กับเรื่องของ ที่อยู่อีเมลสำรองเนี่ยเขาไม่บังคับนะไม่ใส่ก็ได้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วพอมาถึงตรงนี้คลิกไปคลิกมาเนี่ยนะคะได้สิ่งที่เราต้องการหรือว่าใน box ที่เขาต้องการแล้วก็กดถัดไป ท่านมีโทรศัพท์เป็นของท่านเองไหมล่ะคะ อันนี้สำคัญนะคะ พอมาถึงหน้านี้แล้วเนี่ยมันจะมีช่องให้กรอกท่านกรอกหมายเลขโทรศัพท์ของท่านลงไปที่สำคัญคือต้องดูตรงนี้ค่ะว่า ธงชาติไทยขึ้นหรือยังถ้าเป็นธงชาติอื่นท่านไปคลิกหาธงชาติไทยเพื่อตั้งหลักไว้ก่อนแล้วใส่หมายเลขโทรศัพท์ของท่านไปเป็นหมายเลขโทรศัพท์ของท่านนะคะเน้นย้ำไม่ใช่หมายเลขโทรศัพท์ของคนอื่นเพราะว่า ท่านได้ลงทะเบียนชื่อผู้ซื้อนะคะเป็นของท่านเองแล้วเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่เรื่องของ มันต้องการยืนยันตัวตนนะคะ พอท่านใส่ไปเสร็จเรียบร้อยนะคะหมายเลขโทรศัพท์กดตรงนี้แหละค่ะส่ง มันจะไปดังติ้ง ที่ SMS ในโทรศัพท์ของท่านเขาจะส่ง รหัสยืนยัน6หลักมานะคะเราก็เปิดค้างเอาไว้เลยค่ะเดี๋ยวดูหน้าต่อไปนะคะ ได้มาแล้วนะคะได้รหัส6หลักมาแล้วกรอกใส่ตรงนี้เลยค่ะป้อนรหัสยืนยันจาก SMS ที่เปิดไว้เมื่อกี้นะคะใส่ไปเรียบร้อยแล้วกดยืนยันทันที โอ้เห็นหน้านี้ ดีใจด้วยค่ะนี่คือขั้นตอนสุดท้ายท่านจะได้อีเมล address แล้วนะคะ อ่ะความเป็นส่วนตัวและข้อกำหนดนะยอมรับไหมโอ้ถ้าไม่ยอมรับเขาก็ไม่ให้คุณใช้อีเมลนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องรออะไรอีกแล้ว คลิกที่ฉันยอมรับคลิกเลยค่ะคลิกปุ๊บ โอเคท่านได้แล้วค่ะอีเมลเป็นของตัวเองเอาละค่ะเราจะใช้อีเมลกับการสร้างบ้านหลังใหญ่ My Rotary ติดตามนะคะ โอเค เรามาสร้างบ้านหลังใหญ่กันวิธีการสร้างบัญชีที่ My Rotary เรื่องนี้นะเป็นเรื่องที่ท่านจะต้องจำอีเมลของตัวเองให้ได้ที่สำคัญคือ Password เตรียมไว้เลยค่ะอีเมลเมื่อกี้ที่ขอไปแล้วกับ Password ที่ท่านยืนยันไปนะคะ จะจดเอาไว้เลยห้ามลืม หลายคน ตั้ง Google ไว้สำหรับท่องเที่ยวเว็บไซต์เอาละค่ะเขาเป็นยอดนิยมในการค้นหาเว็บไซต์ที่เราต้องการเราจะไปที่ www.rotary.org ใส่ไปแล้วใช่ไหมคะพิมพ์แล้ว enter เขาจะพาไปที่ เว็บไซต์ของ Rotary ในหน้าต่อไปเลยค่ะ มาแล้วค่ะมาหน้านี้แล้ว เราจะไปที่ไหนกันดี อาจจะเป็นอะไรที่ยังไม่คุ้นเคยเอาอย่างนี้ เราจะไปที่บ้านหลังใหญ่ My Rotary หา My Rotary ให้เจอก่อน มองไปทั่วๆนะคะอยู่ที่นี่นะคะอยู่ขวามือบนนะคะคำว่า My Rotary เจอแล้วคลิก คลิกเลยค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวสิ มาดูกันซิว่า จะเกิดอะไรขึ้น เขาก็จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมานะคะ หน้านี้ มีอยู่2คำสั่งคือ sign in กับ sign in register register ก็คือการลงทะเบียน อีกคำสั่งหนึ่งคือ explore site สำหรับคนที่ไม่ลงทะเบียนแต่จะ เดินทางไปห้องนู้นห้องนี้ แต่ว่า เป็นที่ที่เขาให้จำกัดนะคะ ให้ไปแค่ ไม่ลึกมาก แต่ถ้าเป็น Rotarian แล้วมีชื่ออยู่ใน Database โดยการลงทะเบียนอีเมลไปแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะได้สิทธิ์เข้าไปลึกทีเดียว เพราะฉะนั้นเรามาใช้สิทธิ์ตัวนั้นกัน โดยการลงทะเบียน register sign in คลิกเลยค่ะ พอคลิกแล้วจะได้หน้าต่อไปติดตามนะคะ หน้านี้ ปรากฏขึ้นมานะคะ ก่อนอื่น ท่านจะเห็นว่าขั้นตอนที่ 3 เนี่ยมันมีอันนี้โผล่ขึ้นมาแล้วนะคะ ซึ่งถ้าคนที่ มี account My Rotary อยู่เนี่ย sign in ตรงนี้ได้เลย กรอก email address แล้วก็ password นะคะ แล้วก็ sign in ไปได้เลย แต่ ขณะนี้เราอยู่ในขั้นตอนสร้างบัญชี เพราะฉะนั้นเราจะต้องหา create account ให้เจอก่อน อยู่ทางไหนเอ่ย นี่ไงคำนะคะ นี่อยู่ตรงนี้นะคะ เราคลิกที่ create account ปึ้งทันทีเลย พอกดตรงนี้ปั๊บเนี่ยนะคะ เรามาที่ registration ก่อน account registration ก็คือการลงทะเบียนสร้างบัญชี เอาละค่ะ เขาให้ใส่อะไร first name last name ภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ sign in email ก็คืออย่างที่บอกไว้ตะกี้นี้ว่าจดไว้ให้นะ จดไว้ให้ดีนะ email address กับ password นะคะ เอาเป็นว่าขณะนี้ท่านใส่ตรงนี้กรอกไปพิมพ์ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปเรียบร้อยแล้ว ทำอะไรต่อกด yes ค่ะนะจะเอาหรือไม่เอา ถ้าไม่เอาก็กด no แต่เราจะสร้างไง เราต้องกด yes คลิกไป คลิกตรงนี้เสร็จเรียบร้อย continue นะทำต่อค่ะนะกดตรงนี้เลยค่ะทำต่อคลิกปุ๊บเนี่ยนะคะจับเมาส์มาคลิกเลยค่ะ เตรียมรับ บัญชีได้แล้วค่ะ จะมี อีเมลส่งถึงท่านนะคะ เพราะฉะนั้นข้อความตอบรับของ My Rotary จะเข้าไปอยู่ในอีเมลของท่านแล้วค่ะ โอเค เรามาถึงขั้นตอนเกือบสุดท้ายแล้วนะคะ อีกนิดเดียวก็จะได้ใช้แล้ว ในขั้นตอนนี้เนี่ยเมื่อเขา ส่งข้อความหรือว่าส่งอีเมลไปให้ท่านเนี่ยนะคะ ก็ย่อหน้าต่างนี้นะคะ โดยใช้ตัวย่อลงไป minimize ไป ไปดูที่ว่าอีเมลที่เขาส่งไปเนี่ยนะคะ มีข้อความว่าไงก็คือไม่มีอะไรมากหรอกเพียงแต่ว่าอ้าวท่านได้ เข้าสู่ระบบของ My Rotary แล้วนะ จากนั้นท่านก็ ขยาย หน้าต่างนี้ขึ้นมาแล้วมาคลิกที่ My Account นะคะพอคลิก My Account ปุ๊บเนี่ยนะหน้าต่างนี้มันจะขึ้นมาทันที คือ Account Setup อ่ะเขาให้ใส่อะไรบ้างก็ใส่ตามที่เขาให้ใส่ก็คือ password ในบรรทัดนี้นะอย่าลืมว่าไอ้ password เนี่ยมันจะต้องมีทั้งตัวอักษรนะคะก็ตัวอักษรอย่าให้ยุ่งยากกับตัวเองไม่ต้องกด shift หรืออะไร ก็เป็นอักษรตัวเล็กไปภาษาอังกฤษนะคะ ผสมกับตัวเลขนะจะเป็นเรื่องของวันเดือนปีเกิดหรืออะไรก็ได้ที่มันมี วันเดือนปีนะคะเป็นสลับกันเป็น17 เมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ1990 หรืออะไรแล้วแต่นะคะอย่างน้อยก็ต้อง8ตัวอักษร มา confirm อีกทีหนึ่งเมื่อกี้นี้ใส่ password อะไรไปก็ใส่ไปนะคะให้เหมือนเดิม จากนั้นแล้วพอมาถึงช่องนี้เนี่ยอาจจะเป็นคำถามที่โอ้โหทำไมคำถามอะไรไม่รู้ถามง่ายจังเลยท่านมีสัตว์เลี้ยงไหมนะมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณว่าคำถามประเภทนี้ไม่ได้ยากอะไรเลยนะใครๆก็อ่านได้ ท่านก็ทำตามเขาเขาบอกว่าให้ ตอบชื่อ สัตว์เลี้ยงของท่านเนี่ยอย่างน้อยก็คือ4ตัวอักษรนะก็ ถ้าจะเป็น dog มันก็ได้3ตัวเอาเป็น duck ก็แล้วกัน duck duck นะ มันจะจริงไม่จริงก็ไม่รู้แหละนั่นเป็นคำถามซ่อน อะไรล่ะซ่อน รหัสอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็พอใส่เสร็จเรียบร้อยมาคลิกที่ปุ่มนี้ค่ะ create account คำว่า create account ก็คือสร้างบัญชี จากนั้นแล้ว นะหน้าต่างนี้มันก็จะขึ้นมา account setup นะแปลว่าได้รับการตั้งขึ้นมาแล้ว เอาละค่ะ ใกล้จบแล้ว ท่านก็มาคลิกที่ปุ่มสีฟ้านี้ continue คลิกไปเลยปุ๊บ ท่านเห็นคำว่า My Rotary ไหมคะ นี่มาแล้ว นั่นแปลว่ากระบวนการสร้างบัญชีใน My Rotary สำเร็จแล้วนะ บ้านใหญ่เราขึ้นมาแล้วค่ะ เอาละค่ะทีนี้ก็เป็นเวลาที่ท่านเตรียมตัวเตรียมใจที่จะเข้าไปเปิดห้องนู้นห้องนี้ในบ้านใหญ่ My Rotary ได้แล้วนะคะอ่ะสิ่งที่เราจะทำต่อไปนี้ก็คือเรื่องของการตั้งเป้าหมายเอาละค่ะทิ้งไว้ให้เขา เรียบเรียงนะเรียง ขั้นตอนอะไรของเขาสักหน่อยหนึ่งนะคะ อ่ะ เรามีบัญชีเป็นของตัวเราเองแล้วเห็นไหมคะเอาละค่ะ จากหน้านี้พอเราคลิกเข้าไปใน My Rotary เขาจะมี ตัว Sign in ให้ท่านในเมื่อเราลงทะเบียนไปแล้วเราชื่ออะไรนะคะชื่อผู้ใช้นะคะไม่ใช่ชื่อจริงนะ เป็นอีเมล address ของเรานะคะที่ลงทะเบียนไปก็ใส่ไป พิมพ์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 ใส่ไป password ว่าอะไรนะใส่ไปบอกแล้วว่าอย่าลืมนะคะเอาละค่ะใส่ไปเสร็จเรียบร้อย คลิกที่ sign in เราจะตั้งเป้าหมายกันใช่ไหมคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราได้กุญแจบ้านเปิดบ้านเรียบร้อยแล้วในหน้าเมื่อกี้นี้ เราจะไปตั้งเป้าหมายกันที่ Rotary Club Central เอาละค่ะ เราไขกุญแจบ้าน My Rotary เข้าไปเรียบร้อยแล้ว หน้าแรกนะที่ท่านจะได้เจอก็คือหน้าโปรไฟล์ของท่านที่มีข้อความว่า My Club Snapshot เป็นอันว่า เราดูสักหน่อยสิเพื่อให้รู้ว่า เรามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนี้แล้วนะ ในนี้จะบอกอะไรบ้าง ก็จะบอกชื่อของท่านละค่ะบอกตำแหน่งบอกเรื่องของ สถานที่ประชุมเวลาประชุม สโมสรท่านตั้งอยู่ตรงไหนเวลาวันอะไรนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีรายละเอียดอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของสโมสรแม้กระทั่งในปีนี้ใครเป็น นายกสโมสรก็จะบอกไปเอาละค่ะไล่อ่านมาอ่านมาจนกระทั่ง มาปะเอากับบรรทัดสุดท้าย เขียนว่าอะไรคะ เขียนว่า Rotary Club Central ใช่ไหม นี่ไงล่ะ นี่คือทางลัดนะคะที่เราสามารถคลิกจากหน้าโปรไฟล์ของตัวเราเองเนี่ย คลิกเข้าไปปุ๊บมันจะไปเข้า หน้าของ ห้องที่เรียกว่าห้องพิเศษของเราอะนะคะ คือ มาไอ้ Rotary Club Central นะคะ นี่คือวิธีลัดนะคะ แต่ว่าจะไม่เข้าตรงนี้ก็ได้ ถ้าเก่งแล้วชำนาญแล้วไม่ต้องเข้ามาทีละขั้นทีละตอน เราก็มีอีกวิธีหนึ่งที่จะเข้าได้นะคะเดี๋ยวคอยติดตามแล้วกัน ค่ะอยากจะให้ดู ว่าใครบ้างที่สามารถเข้าไปในห้องเล็กได้นะคะ หลังจากที่เข้าบ้านใหญ่ My Rotary มาแล้วเนี่ย Rotary Club Central เนี่ยนะคะ จะเป็นพื้นที่สงวนที่จะเข้าไปเพิ่มเติม แก้ไข ปรับปรุงนะข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสโมสรของท่านได้ จะมี 6 ท่านนี่นะคะที่เข้าไปแก้ไขได้นะคะ หรือไปเพิ่มเติมได้ นายกสโมสร เลขานุการสโมสรเหรัญญิก 3 คนนี้เป็น Club Board Directors นะคะ แต่ในอีก 2 ท่านนี้นะ มาจากในสโมสรท่านแหละ แต่อยู่ในตำแหน่งของ Club Committee Chair นะคะ คือประธานสมาชิกภาพกับประธานมูลนิธิ อีก 2 ท่านนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกับอีก 3 ท่านข้างบนนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วก็จะเป็นตำแหน่งพิเศษคือเลขานุการบริหาร ถามว่าเป็นตำแหน่งบังคับไหม ไม่ใช่นะคะ แต่เป็นตำแหน่งที่อำนวยความสะดวกในเรื่องของ IT ในเรื่องของการเข้าไปปรับปรุงทั้งหมดทุกห้อง ไม่ว่าจะเป็นห้องของ สมาชิกภาพนายกนะคะ หรือว่า สมาชิกภาพเนี่ยนะคะ ก็จะมีเรื่องของการ เพิ่มเติมสมาชิกใหม่ถอดถอนสมาชิกที่เสียชีวิตไปแล้วนะหรือว่า เรื่องของ การบริจาค Paul Harris นะคะหรือ ERIY ที่ สโมสรบริจาคอยากดูว่าสะสมยังไงเป็นเท่าไหร่นะคะหรือทางเรื่องของเหรัญญิกก็จะมีเรื่องของการชำระค่าบำรุง RI นะคะดูได้จาก invoice นะคะส่วนนายกสโมสรกับเลขานุการสโมสรนี่ก็ดูได้ทั่วๆไปนะคะ Club Admin อะไรพวกนี้จะบอกได้เลยว่าท่านต้องการไปปรับปรุงเรื่องอะไรนะคะ สำหรับคนสุดท้ายคือเลขานุการบริหารเนี่ยนะคะอาจจะเป็นโรแทเรียนหรือไม่เป็นก็ได้นะคะ สำหรับคนที่เป็นเลขานุการบริหารแล้วจะเป็น 3 ปี 10 ปีไม่มีข้อกำหนดนะแต่ว่าที่สำคัญก็คือเขามีหน้าที่ที่จะดูแลเรื่องของการตั้งเป้าหมายก็ดีเรื่องของการเพิ่มเติมแก้ไขเรื่องของสมาชิกเรื่องของดูข้อมูลต่างๆที่ เป็น Data ของสโมสรนะคะเพราะฉะนั้นบุคคลผู้นี้จะต้องเก่งเรื่อง IT นะจะต้องมีความเข้าใจภาษาอังกฤษมากพอสมควรนะคะเนื่องจากว่าการสื่อสารในเรื่องของ My Rotary นั้นยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะคะเพราะฉะนั้นหากมีไว้ก็จะเป็นเรื่องที่ทำให้สโมสรของท่านคล่องตัวขึ้นค่ะ ได้เคยเรียนกันไว้แล้วนะคะว่าการเข้าไป ที่ Rotary Club Central เนี่ย มีวิธีลัดตรงโปรไฟล์คงจำได้นะคะ แต่ถ้าไม่เข้าทางนั้นนะคะก็มีอีกทางหนึ่งที่จะเข้าได้ พอเปิด My Rotary ปุ๊บนะ จะเจอหน้า Sign In เห็นไหมคะละค่ะหน้าตัวนี้เราคงคุ้นเคยดีแหละนะคะเพราะว่า ก่อนที่เราจะเข้าไปทำอะไรนั้นเราจะต้อง sign in ตรงนี้ซะก่อนใส่ email address แล้วก็ password แล้วก็ sign in ในช่องที่เขียนว่า Member Center ก็คืออีกช่องทางหนึ่งที่เราจะเข้าไปสู่ Rotary Club Central นะคะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเข้าไปแล้วทำอะไรได้บ้าง หน้านี้เลยค่ะ ถ้าปรากฏหน้านี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยอย่างแรกเลยที่จะต้องค้นหาก็คือ Rotary Club Central นะคะเอาละค่ะมองดูสิคะว่าอยู่ตรงไหน ค่ะมันอยู่ตรงขวามือนะคะ ให้ไปดูที่ Online Tools นะเครื่องมือทาง ออนไลน์นะ จะเห็นเลยว่าที่นั่น มีเมนูอยู่เยอะทีเดียวเอาตัวไหนดีตัวแรกเลยค่ะ Rotary Club Central ตรงนี้แหละค่ะได้ไปแล้วนะคะอ่ะมาขั้นตอนต่อไปแล้วค่ะ เมื่อคลิกไปแล้ว มันจะพามาหน้านี้เลยค่ะ หน้าที่เขียนว่า dashboard นะ ถึงแล้วนะ ห้องที่เราต้องการเข้าไปเนี่ยค่ะก็คือหน้านี้เองนะ เข้าไปทำอะไรบ้าง เราจะได้ เรื่องของการตั้งเป้าหมาย นะ ก็ การตั้งเป้าหมายไปตั้งที่ไหน มีเมนูอยู่เยอะทีเดียว ท่านจะเห็นเลยว่าตั้งแต่ Goal Center เอาละนะความรู้ของเราเรื่องคำว่า goal เนี่ยแปลว่าตั้งเป้าหมายนะคะ แล้ว global view คืออะไร การที่จะดูในภาพรวมของ Rotary ทั้งโลกนะคะ มันก็จะปรากฏอยู่ที่เมนูที่ 2 เรื่องต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ service activities นะคะ ถ้าสนใจก็เข้าไปดูนะ resource นะก็ อยากรู้อะไรนะคะ ก็คือไปค้นหาความรู้ว่า step 1 step 2 step 3 ทำทีละขั้นทีละตอนตามคำแนะนำของเขาเนี่ย เราก็จะทำ เรื่อง ยากให้เป็นเรื่องง่ายนะส่วนคำว่า report ก็บอกแล้วว่ามันเป็นเรื่องของรายงานอ่ะและแต่ว่าวันนี้เรายังไม่ดูเมนูอื่นใด เพราะว่า ตามหลักสูตรของเราแล้วเราจะเข้าไปตั้งเป้าหมายที่ Goal Center เพราะฉะนั้นคลิกที่นี่เลยค่ะ ค่ะ มาถึงเรื่องของการตั้งเป้าหมายแล้วนะคะ เป็นเรื่องที่บอกแล้วว่าทั้ง 6 คนนะคะที่ สามารถเข้าไป แก้ไขปรับปรุงหรือว่า ทำอะไรที่เกี่ยวกับข้อมูลนะคะที่เป็นปัจจุบันได้นะพอเข้ามาแล้วปุ๊บคลิก เข้ามาจะเห็นว่าไอ้ Goal Center ตัวนี้นะคะที่เราจะมาตั้งเป้าหมายเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาเดิมเราจะต้องทำให้ ตัวเลขตัวนี้นะก็คือปีบริหารที่ท่านจะตั้งเป้าหมายเนี่ยเป็นปัจจุบันนั้นปีนี้นะคะท่านก็คลิกไปนะคะเดินหน้าไปเรื่อยๆนะจนกระทั่งเจอ 2021 ถึง 2022 นะคะพอคลิกได้จังหวะเรียบร้อยแล้วนะเอาละเราต้องมา edit ละนะ edit เพื่ออะไรเพื่อป้อนข้อมูลไปในเมนูที่เห็นอยู่ข้างบนเนี่ยนะคะเราจะไปตั้งเป้าหมายเรื่องอะไรเรื่องของการเพิ่มสมาชิกในปีนี้นะคะก็จะมีข้อความเรื่องที่จะทำให้ท่านตั้งเป้าหมายเนี่ยนะ 4-5 เรื่องเข้าไปนะเช่นจะเพิ่มสมาชิกใหม่กี่คนนะคะท่านก็คลิกตัวเลขไปถ้าได้มีการ ประชุมปรึกษาหารือกับคณะกรรมการนะหรือว่า ท่านนายกได้มอบหมายมาแล้วเนี่ยนะคะคนที่จะมาตั้งเป้าหมายเนี่ยอย่างที่บอกนะคะ6คนใครก็ได้นะก็มาคลิกไปนะคะพอใส่ข้อมูลอะไรเสร็จสับเรียบร้อย save สักทีหนึ่งนะคะพอเปลี่ยนเรื่องที่จะ save ที่จะตั้งเมนูใหม่นะขอโทษ ตั้งเป้าหมายใหม่นะคะอย่างเช่นเรื่องของ Foundation เนี่ยนะ ท่านก็คลิกลงไปแล้วก็ edit นะคะแล้วก็ไปใส่ตัวเลขนะคะจะบริจาค Paul Harris เท่าไหร่นะ3เหรียญนะในปีนี้นะคะหรือว่า EREY หรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของ Foundation นะโครงการ บำเพ็ญประโยชน์อะไรต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ในนี้ก็ตั้งเป้าหมายไปว่าจะทำทั้งหมด15 โครงการนะคะเอาเป็นว่านั่นคือการตั้งเป้าหมายนะ จะอดพูดไม่ได้ก็คือเรื่องของ Young Leader นะคะในปีที่นี้นะ เราเริ่มที่จะทำให้สโมสรโรตาแรกแข็งแรงคลิกที่นี่เลยค่ะพอคลิกเสร็จเรียบร้อยนะไป edit นะแก้ตัวเลขนะคะเราก็จะตั้งเป้าหมายในเรื่องของ สโมสรโรตาแรกนะปีนี้เราจะตั้งให้ได้สโมสรเราจะอุปถัมภ์1สโมสรเป็นแบบนี้นะหรือแม้กระทั่งในเรื่องของโครงการเยาวชนแลกเปลี่ยนก็จะมี ถาม รายละเอียดทุกอย่างเลยถ้าว่าจะส่ง เอาบาวนะไปต่างประเทศกี่คนนะปีนี้โอลูกหลานอั้นมาปีนึงแล้วนะจะ2ปีแล้วส่ง5คนเลยนะคะ ก็ตั้งเป้าหมายไว้5คนและ inbound นะเขาก็จะถามว่าจะรับกี่คนเอามาส่ง5ก็ต้องรับ5สินะคะยังมีเรื่องของเยาวชนอีกเรื่องของไลล่านะคะซึ่งปีนี้ก็จะจัดที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนี่แหละค่ะท่านก็ตั้งเป้าหมายมาเลยเพราะว่าโอ้เราสถานที่พร้อมอะไรพร้อม ส่งเลย30คนนะคะก็ตั้งไป30คนเอาละค่ะแล้วทีนี้นะวันนี้ตั้งมาเยอะแล้วนะ save สักทีหนึ่งนะคะมี เวลาตั้งเสร็จเรียบร้อยมันก็จะมีปุ่มสีฟ้าเขียนว่า save นะก็คือ บันทึกเอาไว้นะคะ วันนี้ขี้เกียจทำแล้วพอแค่นี้ก่อนวันหน้าค่อยเข้ามาทำต่อนะแต่อย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ละค่ะ เรามาดูกันให้เห็นชัดๆเลยนะคะว่าเวลาที่เรา edit ไปแล้วเนี่ยนะคะ เมนูมันจะเราเลือกเมนูสมมติว่าเมนูที่เกี่ยวกับ Young Leader นะพูดไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยนะคะจะเห็นเลยว่ามันมีบัญชีเป็นเรื่องของอะไรเรื่องของ inbound นะบัญชีของอะไร Rotaract นะคะแล้วก็ทางด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการตั้งเป้าหมายแล้วค่ะเพราะฉะนั้นท่านก็มีหน้าที่ใส่ตัวเลขลงไปนะจะโดยการคลิกนะคะถ้า คลิกไม่ได้ขึ้นก็ใส่พิมพ์ตัวเลขใส่เข้าไปนะคะจะ รับ inbound กี่คน1คนนะ ปลายปี เราค่อยมา ประเมินกันนะคะว่าตกลงแล้วนะเราใส่ตัวเลขเอาไว้เนี่ยว่าเราจะรับ inbound 1 คน แต่กลายเป็นว่านะทางปฏิบัติท่านอาจจะรับมา 5 คนก็ได้นะคะก็ใส่เลข 5 แปลว่าจะขึ้นเครื่องหมายถูกว่านะท่านบรรลุเป้าหมาย achieve แล้วนะคะ ทาง เรื่องของการ citation หรือว่าอะไรมันก็จะไปสอดคล้องกันกับเป้าหมายภาคและ presidential citation นะก็อันนี้ก็คงจะทำความเข้าใจได้ไม่ง่ายนักนะและก็ไม่ยากนักนะคะจะพูดจริงๆว่าคือไม่ยากแล้วนะถ้ามาถึงขั้นนี้แล้ว ท่านก็จะได้เห็นจริงๆนะคะถ้าท่านลงมือปฏิบัตินะขอให้ทุกท่านมีความสุขในการทำงานในปีนี้นะคะ